เรื่องนี้สังคมก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะ พระรูปหนึ่งอย่าเรียกว่าพระเลยน่าจะเป็นคนในผ้าเหลืองเนี่ยแหละถูกแจ้งความดำเนินคดีว่าล่อลวงเด็กสาวตั้งแต่ม.2
ครับ
เลยนะเด็กอายุตั้งแต่ 13 ปีจนปัจจุบันเด็กอายุ 18 ปีเป็นเด็กผู้หญิง 5 ปีข่มขืนกระทำชำเราอย่างยาวนานใช้ยามอมเด็กด้วยปรากฏว่ามันสามารถจบแล้วก็ยอมความกันได้เพราะว่าตำรวจอ้างว่าแม่ของเด็กอ่ะก็ยอมความไงรับเงินชดเชยค่าเสียหายไปแล้วคดีมันก็ถือว่าจบนี่
ครับ อ้าว
โซเชียลก็งงเลยทีนี้คุณเคนโดคือความคืบหน้ากรณีพระอาจารย์สง่าเจ้าอาวาสวัดเมืองดู่ตำบลเมืองฝางอำเภอเมืองบุรีรัมย์ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเราเด็กผู้หญิงอายุ 13 ปีเป็นนักเรียนชั้นม.2 ตั้งแต่อายุ 13 ม.2 นะตั้งแต่ปี 2558 จนกระทั่งเด็กเนี่ยอายุ 18 ปีเรื่องมาแดงขึ้นเพราะว่าเด็กตั้งท้องได้ 5 เดือนคุณ
ครับ
ปรากฏว่าต่อมาพ่อกับแม่นะคะแม่ของเด็กไปแจ้งความเอาผิดเจ้าอาวาสก็เลยรับสารภาพต่อพนักงานสอบสวนก่อนจะขอจ่ายค่าเสียหาย 150,000 บาทนะคะแล้วก็เก็บข้าวของออกจากวัดสร้างความเคลือบแคลงใจให้กับหลายคนในชุมชนนั่นแหละ
ครับ
ล่าสุดพันตำรวจโทสำราญแสงรำรองผู้กำกับการสอบสวนของสภ.สองห้องนะคะบอกว่าตอนนี้แม่ของเด็กแจ้งความตอนที่แม่ของเด็กเนี่ยมาแจ้งความกล่าวหาเจ้าอาวาสตอนนั้นเด็กอายุเกิน 18 ปีแล้วนะประกอบกับแม่ก็ดูเล่าไม่หมดเพราะว่าเหมือนกับโดยเฉพาะเรื่องของการมอมยาเนี่ยคือตำรวจบอกไม่มีหลักฐาน
ฮะ ครับ
หลังมีการเจรจาเจ้าอาวาสยอมจ่ายเงินเยียวยาไง 150,000 บาทแล้วแม่ก็ยอมถอนแจ้งความไปซึ่งทั้งหมดเป็นการตกลงกันระหว่างเจ้าอาวาสกับผู้เสียหายตำรวจก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานโดยทางคดีอาญาไม่สามารถดำเนินการได้แล้วเพราะว่าแม่เด็กเนี่ยกับเด็กยอมถอนแจ้งความตำรวจยืนยันนี้นะว่าตอนนั้นเด็กเกิน 18 ปีละสามารถถอนคำร้องทุกข์ได้โดยพระสง่าวงเมืองจะสึกหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่คณะสงฆ์ไม่อยู่กับตำรวจ
งงเด้งงเดะ
งงดิ
งงไหม
งง
คือเรื่องเนี่ยตั้งแต่น้องอายุ13 ปีผมสรุปคร่าวๆนะฮะคือน้องเนี่ยไม่สบายนะครับน้องไม่สบายในปี58คุณแล้วคราวนี้เจ้าอาวาสเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยก็เหมือนลวงน้องอ่ะไปนั่งสมาธิบอกว่าเดี๋ยวอาการดีขึ้นพอไปที่กุฏิก็ให้ดื่มน้ำอะไรก็ไม่รู้ตื่นมาอีกทีน้องเนี่ยสภาพเปลือยเปล่าแล้วก็คือโดนข่มขืนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการข่มขืนกันมาอย่างยาวนานกว่า5
ค่ะ
ปีเพราะว่าอะไรมีการอ้างว่าเนี่ยอัดคลิปไปหมดแล้วนะไปบอกคนอื่นนะเดี๋ยวจะแฉเนี่ยนะคุณก็ขู่กันมาเรื่อยๆจนเรื่องมันมาแดงก็คือน้องมีอาการผิดปกติก็คือตั้งครรภ์นั่นเองนะฮะน้องตั้งครรภ์นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยจ่ายค่าเสียหาย 150,000 บาทจบเหรอ จบเลยเนี่ยตามข่าวยังไม่รู้เลยนะว่าเจ้าอาวาสเรียกเจ้าอาวาสได้ไหมอ่ะอารัชชีเดรัจฉีคนนี้
อ่าอ่า อ่าอ่า
อยู่ไหนยังเป็นพระอยู่ไหม
ตำรวจไม่รับรู้ด้วยนะว่าจะสึกหรือว่าไม่สึก
ฮะ
มันขึ้นอยู่กับคณะสงฆ์แต่แบบคือยังไงอ่ะเอาค่อยมาสรุปความกันตอนน้องอายุเกิน18ปีแล้วก็เลยไม่ดำเนินคดีเหรอทั้งที่เหตุมันเกิดมาตั้งแต่น้องยังอายุแค่13อ่ะยังเป็นเด็กและเยาวชนอยู่เลยนะ
ครับ นั่นสิ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยตามกันต่อนะคุณกมลพร
เออ